TOYOTA VIOS เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 4,300 บาท 84 งวด สวัสดีค่ะ วันนี้การ์ดพามาดูรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ TOYOTA VIOS คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2013 นะคะ พศ 56 เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเบนซิน รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2013 แท้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมนะคะ สวยใสแบบนี้เลยนะคะ แต่คันนี้นะคะเขาเป็นตัวเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะลูกค้า แต่พิเศษคันนี้เราใส่แม็กจะทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 แถมให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากเปลี่ยนลายล้อแม็กเป็นลายอื่นเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าชุดนี้ก็คือฟรีเนาะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ พวงมาลัยแต่งนาดี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบสามารถเปลี่ยนเป็นเดิมได้นะคะ วิทยุ FM นะคะ สามารถเปิดได้นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดลายของเขาเองนะคะ ก่อนส่งมอบเรามีตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาดให้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้ กระจกตรงนี้จะมีไล่ฝ้าหลังให้แล้วนะคะ ครบเรียบร้อยเลยนะคะ สติกเกอร์ วีออส โตโยต้ามีให้ครบเลยไฟท้ายเดิมๆนะคะ ป้าย 6360 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายอุบลให้นะคะสำหรับท่อจะเป็นท่อแต่งนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเราเปลี่ยนเป็นท่อเดิมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ แน่นอนรถ 1,500 ซีซีนะคะ อย่างที่แจ้งเลย คันนี้ก็ก่อนส่งมอบเรามีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่เช็คการใช้งานของตัวรถรวมถึงระบบไฟต่างๆนะคะ เช็คให้ตรวจสอบให้ครบเรียบร้อยเลย และประกันหลังการขาย 1 เดือนหรือ 5,000 โลนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก 1 ปีเต็มนะคะ ใครที่อยากเข้ามาทดลองขับ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริง สามารถเข้ามาได้เลยที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาสำนักงานใหญ่บ้านดำพรานะคะสำหรับคันนี้ย้ำรายละเอียดอีกครั้งนะคะ Toyota Vios ปี 2013 ราคาน้องอยู่ที่ 219,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 4,300 บาท 84 งวดนะคะ สนใจโทร 081-238-6699 ฟรีทำสัญญาฟรีโอนนะคะ